ด้านชมรมเครือข่ายบิสคลับเพชรบุรี ร่วมกับโรงแรมรอยัลไดมอนด์และกลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพเพชรบุรี จัดงานนิทรรศการภาพถ่าย 12 12 12 by Chaiwat Petchburi ชัยวัฒน์ชาติปรีชา ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าชมได้ที่ล็อบบี้โรงแรมรอยัลไดมอนด์ค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 ธันวาคม กลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพเพชรบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมงานนิทรรศการภาพถ่าย 12 12 12 at by Chaiwat Petchburi ที่ชมรมเครือข่ายบิสคลับเพชรบุรี ร่วมกับโรงแรมรอยัลไดมอนด์และกลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพเพชรบุรีได้จัดขึ้น เมื่อเช้าวันที่ 12 ธันวาคม 2555 ด้วยการนำภาพถ่ายของคุณชัยวัฒน์ชาติปรีชา ผู้ก่อตั้งกลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพเพชรบุรีมาจัดแสดงจำนวน 112 ภาพ ซึ่งได้รับเกียรติจากนางสาวสุมล สุตะวิริยวัฒน์ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สำหรับภาพถ่ายที่นำมาจัดแสดงทั้ง 112 ภาพ เป็นภาพถ่ายที่สะท้อนมุมมองจากสถานที่ท่องเที่ยว จากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ภูเขา ป่าไม้ ทะเล โบราณสถาน ศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนรูปแบบการดำรงชีวิต ในแบบฉบับวิถีชีวิตคนเพชรบุรี ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์มุมมองการท่องเที่ยวใหม่ๆ ผ่านการนำเสนอภาพถ่าย ให้เป็นที่รับทราบของนักท่องเที่ยว และคนในจังหวัดเพชรบุรี ส่งเสริมกิจกรรมการถ่ายภาพให้เป็นที่แพร่หลายแก่เยาวชนและบุคคลโดยทั่วไป โดยภาพถ่ายที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ ได้มีการจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจในราคาภาพละ 1,212 บาท ส่วนภาพพาโนรามาราคาอยู่ที่ภาพละ 4,000 ถึง 6,000 บาทค่ะ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปใช้ในการสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพเพชรบุรี เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่อไป ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมผลงานได้ที่ลานล็อบบี้โรงแรมรอยัลไดมอนด์ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 ธันวาคมนี้ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815718524